ก็ถึงเวลาแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบ Perks นะครับซึ่งจะเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับใน FIFA ภาค 22 นี้นะครับทั้งในโหมดของ Career Mode แล้วก็ Pro Club นะครับแต่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยข้อมูลเน้นๆเลยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกดปิดคลิปไปก่อนนะครับผมคือตั้งใจแปลมาเล่าให้ทุกคนฟังเต็มที่เลยนะครับข้อมูลมันเยอะมากๆทุกคนยังไงลองฟังกันดูก่อนนะครับระบบ Perk เนี่ยจะเข้ามาช่วย boost พลังให้กับนักเตะของเรานะครับในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ยังสามารถ boost พลังให้กับเพื่อนร่วมทีมเราได้ด้วยนะครับแบบในคลิปตัวอย่างเลยก็คือเวลาที่ Perk Activate เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ perk อะครับขึ้นมาที่บนหัวของนักเตะเรา ซึ่งในการลงไปเล่นในแต่ละทีนะครับเราสามารถใส่ perk ได้ด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างนะครับต้องเลือกใช้กันดีๆนะครับว่าเราจะใช้ perk ไหนในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับส่วนมันจะมี perk อะไรบ้างยังไงลองมาฟังกันดูนะครับมาที่ส่วนแรกเลยนะครับ perk ใน Career Mode เนี่ยนะครับของ FIFA 22 เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 อย่างหลักๆ ก็คือส่วนที่เน้นเพิ่มพลังให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เน้นเพิ่มพลังให้กับตัวเราเอง อย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่อง perk ที่เพิ่มพลังให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ก่อนนะครับในส่วนนี้มันจะใช้ได้แค่เฉพาะกับใน Career Mode นะใน Pro Club ใช้ไม่ได้นะครับ perk อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือ perk สายทำเกมนะครับก็คือ perk Chance Creation นะครับโดยที่ perk นี้เนี่ยจะเป็นการ boost ค่าพลังการส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับพวกค่าพลัง Vision Passing Crossing แล้วก็ Curve พวกเนี้ยนะครับอันนี้คืออย่างแรกนะที่มันจะช่วย boost ค่าพลังพวกนี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรา ส่วน perk อย่างถัดมานะครับก็คือ perk เกมรุกนะครับหรือว่า Attacking Support Perk นะครับคือส่วนนี้มันจะ boost ค่าพลังการยิงต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับพวกค่าพลัง Attacking Positioning นะครับ Finishing Long Shot Shot Power พวกเนี้ยนะครับ perk นี้มันจะช่วยให้เพื่อนร่วมทีมของเราอ่ะมีค่าพลังพวกนี้เพิ่มขึ้นมาทำให้แบบยิงดีขึ้นยืนตำแหน่งได้ดีขึ้นทำนองเนี้ยนะครับแล้วก็ perk สุดท้ายนะครับที่สามารถช่วยเพิ่มพลังให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยก็คือ perk เกมรับครับผมหรือว่า Defensive Cover Perk นะครับโดยที่ perk นี้เนี่ยนะครับมันจะ boost ค่าพลังการเล่นเกมรับให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับพวกค่าพลัง Defensive Awareness นะครับ Interception แล้วก็ Tackling นะครับมันจะช่วยเรื่องการยืนตำแหน่งการตัดบอลการเข้าปะทะอะไรพวกเนี้ยนะครับก็จาก 3 ข้อหลักๆที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับจะเป็น perk 3 อย่างนะครับที่จะช่วย boost ค่าพลังให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี perk ย่อยๆอีกเพียบเลยครับผมสำหรับการช่วย boost ค่าพลังส่วนตัวให้กับนักเตะของเรานะในส่วนนี้จะใช้ได้ทั้ง Career Mode แล้วก็ Pro Clubs นะครับผมยาวไปครับผมคลิปนี้มาที่หมวดหมู่แรกเลยนะครับก็จะเป็นหมวดหมู่ของ Attacking Perk นะครับก็จะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มค่าพลังในเกมรุกให้กับนักเตะของเรา ในส่วนนี้เนี่ยคือเวลาเราใส่ perk บางอย่างในหมวดนี้ไปนะครับมันจะมีการเพิ่ม Triad ครับก็คือทักษะเฉพาะตัวให้กับนักเตะของเราด้วยนะครับผมจะขอพูดถึง Triad ก่อนเลยนะครับเพราะว่าในแต่ละ perk เนี่ยมันจะมีการเพิ่ม Triad อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะงง Triad หลักๆที่จะเพิ่มให้นักเตะในหมวดนี้นะครับก็คือ Triad Finesse Shot ครับก็คือทักษะการยิงปั่นโค้งๆนะครับแล้วก็ Triad Power Header ครับก็คือทักษะการโหม่งอย่างรุนแรงครับมันจะช่วยให้โหม่งแรงขึ้นเยอะเลยแล้วก็ Triad Weak Foot นะครับก็คือทักษะในการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับในการยิงประตูในการส่งบอลอะไรพวกนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในแต่ละ perk เนี่ยมันจะช่วยอะไรแล้วก็ให้ Triad อะไรบ้างนะครับมาที่ perk แรกเลยนะครับ Distance Shooter ครับก็คือมันจะเป็น perk ที่เข้ามาช่วยเพิ่มความแม่นยำแล้วก็พลังการยิงนะครับให้กับนักเตะของเราโดยเฉพาะเลย แต่ว่าเฉพาะเวลาที่เรายิงไกลนะครับ perk ถึงจะ activate ก็คือเวลาที่เราใส่ perk เนี้ยนะครับมันจะให้ Triad Finesse Shot กับเราแล้วก็ยังให้ทักษะ Weak Foot 5 ดาวให้กับนักเตะของเราด้วยนะครับอันนี้คือถ้าสมมุติว่าใครงงเรื่อง Triad ยังไงว่าแบบ Triad ไหนมันเพิ่มให้อะไรยังไงลองย้อนกลับไปดู ก่อนหน้านี้ครับที่ผมอธิบายเรื่อง Triad ไปนะ ทีนี้ผมจะขอไปไวๆเลยนะครับมันมีเยอะมากครับผมอย่างถัดมานะครับมันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า one time shot ครับก็คือมันจะเพิ่มทักษะการจบสกอร์ให้กับนักเตะของเรานะครับทั้งในการยิงในจังหวะแรกนะครับหรือว่าการหม่งบอลอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เมื่อเราใส่ perk นี้เนี่ยมันจะให้ Triad Finesse Shot กับเรานะครับแล้วก็ให้ Triad Power Header แล้วก็ยังมาเพิ่มทักษะ Weak Foot ให้กับนักเตะของเราด้วยนะครับอย่างถัดมานะครับมันจะเป็น perk Set Piece Beacon ครับก็คือมันจะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะจากการหม่งลูกตั้งเตะให้กับนักเตะของเรานะครับในระยะเวลา 5 วินาที หลังจากที่ว่าเริ่มเล่นลูกตั้งเตะนะครับลูกตั้งเตะในที่นี้เขาหมายถึงการยิงฟรีคิกเตะมุมแล้วก็ทุ่มบอลพวกนี้นะครับแล้วก็ perk นี้เนี่ยจะให้ Triad Power Header ให้กับนักเตะของเราด้วยนะครับอย่างถัดมานะครับคือ perk Clutch Finisher ครับ perk นี้เนี่ยจะเข้ามาเพิ่มทักษะการจบสกอร์ให้กับนักเตะของเรานะครับในช่วง 15 นาทีสุดท้ายแล้วก็ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับแล้วก็ตอนที่เราใส่ perk นี้เนี่ยมันจะให้ Triad Finesse Shot นะครับให้ Triad Power Header ครับแล้วก็เพิ่ม Weak Foot ให้กับนักเตะของเราด้วยนะแล้วก็ perk ถัดมานะครับมันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Hot Streak ครับก็คือถ้าเราใส่ perk นี้เอาไว้นะครับหลังจากที่เรายิงประตูได้เนี่ย perk นี้นะครับมันจะ activate แล้วก็จะเพิ่มทักษะการยิงประตูให้กับเราอีกนะครับใน 15 นาทีในเกมนะแล้วก็จะให้ Triad Finesse Shot นะครับให้ Triad Power Header แล้วก็เพิ่ม Weak Foot ให้กับนักเตะเราครับผมแล้วก็ perk สุดท้ายในหมวดนี้นะครับมันจะชื่อ perk ว่า Quick Reply ครับก็คือว่าถ้าเราใส่ perk นี้เอาไว้ใช่ไหมครับหลังจากที่ทีมเราเสียประตูเนี่ย perk นี้ก็จะ activate แล้วก็ perk นี้เนี่ยจะเพิ่มทักษะในการยิงให้เรานะครับในระยะเวลา 15 นาทีในเกมนะแล้วก็จะให้ Triad Finesse Shot นะครับให้ Triad Power Header แล้วก็เพิ่ม Weak Foot ให้กับนักเตะเรานะครับโอเคครับจบหมวดหมู่แรกเลยนะครับผมอาจจะพูดไวอะไรยังไงนิดนึงเพื่อนๆลองกรอดูนะ ข้อมูลมันเยอะมากอ่ะผมไม่สามารถแบบอธิบายแบบทุกคำทุกคำได้จริงๆนะครับไม่งั้นคลิปนี้ครึ่งชั่วโมงครับผมยังไงถ้าสมมติว่าใครงงหรือสงสัยในส่วนไหนลองกรอดูนะครับหรือว่าถ้างงจริงๆลองคอมเมนต์มาคุยกันครับผมถ้าผมช่วยอธิบายในส่วนไหนได้เดี๋ยวผมจะช่วยอธิบายให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็มาถึงหมวดหมู่ที่2นะครับจะเป็นหมวดหมู่ของ Chance Creation Perk นะครับก็คือจะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มค่าพลังการจ่ายบอลให้กับนักเตะของเรานะครับแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราใส่ perk ในหมวดนี้ไปนะครับมันจะมี Triad เฉพาะที่จะเพิ่มให้นะครับก็คือมันจะมี Triad ที่เรียกว่า Swerve Pass นะครับก็คือจะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการจ่ายบอลในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็ Triad Flair นะครับก็คือทักษะในการเล่นลูกพลิกแพลงต่างๆนะครับลูกท่าทางอะไรต่างๆ แล้วก็ Triad Giant Throw In ครับก็คือทักษะการทุ่มบอลไกล แล้วก็ Triad Set Play Specialist นะครับก็คือทักษะที่จะทำให้นักเตะเล่นลูกตั้งเตะได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ Triad Second Wind ครับก็คือเป็นทักษะที่ช่วยให้นักเตะเนี่ยหมดแรงช้าลง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็น Triad Solid Player นะครับมันจะเป็นทักษะที่ช่วยให้นักเตะของเราเนี่ยเจ็บยากขึ้นครับผมมาครับมาที่ perk แรกในหมวดนี้นะครับมันจะชื่อ perk ว่า Assist Streak ครับก็คือ perk นี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มทักษะในการจ่ายบอลให้กับนักเตะของเรานะครับในระยะเวลา 15 นาที หลังจากที่นักเตะของเราเนี่ยทำ assist ได้ perk ก็จะ activate นะครับแล้วก็ในตอนที่เราใส่ perk นี้เนี่ยมันจะให้ Triad Swerve Pass ให้กับนักเตะของเรานะครับ perk ถัดมานะครับมันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Skill Dribbler นะครับมันจะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะในการเลี้ยงบอลนะครับแล้วก็เพิ่มทักษะในการใช้ skill move ให้กับนักเตะของเรานะครับแล้วก็ยังให้ Triad Flair กับนักเตะของเราด้วยนะครับ perk ถัดมานะครับมันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Set Piece Specialist นะครับมันจะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะในการเล่นลูกตั้งเตะต่ ต่างๆนะครับให้กับนักเตะของเรา แล้วก็จะให้ Triad Giant Throw In แล้วก็ Set Play Specialist กับนักเตะของเราด้วยนะครับ ถัดมานะครับมันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Active First Touch นะครับ มันจะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะในการควบคุมบอลนะครับ เพิ่ม speed ต้นแล้วก็ความเร็วให้กับนักเตะของเราหลังจากที่จับบอล แต่ perk นี้เนี่ยไม่ได้ให้ Triad อะไรเข้ามานะครับ ถัดมานะครับมันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Threaded Pass นะครับ มันจะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะในการแทงบอลทะลุช่องให้กับนักเตะของเรานะครับ แล้วก็ให้ Triad Swerve กับ Weak Foot 5 ดาวให้กับนักเตะของเราด้วยนะครับ perk ถัดมานะครับมันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Precision Pass นะครับ จะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะในการจ่ายบอลของนักเตะนะครับ ทั้งการจ่ายบอลสั้น การวางบอลยาวอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะให้ Triad Swerve กับ Weak Foot 5 ดาวให้กับนักเตะของเรานะครับ แล้วก็ perk ถัดมานะครับมันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Tireless Runner นะครับ perk นี้เนี่ยมันจะให้ Triad Second Wind กับ Solid Player ให้กับนักเตะของเราอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เพิ่มทักษะอย่างอื่นเลย แล้วก็ perk สุดท้ายในหมวดนี้นะครับจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Pinpoint Cross นะครับ มันจะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะในการ cross บอลนะครับให้แม่นยำแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับในตอนที่นักเตะของเราเนี่ยกำลังจะเปิดบอล perk ก็จะ activate ให้ แล้วก็ perk นี้เนี่ยมันจะให้ Triad Swerve กับ Weak Foot 5 ดาวให้กับนักเตะของเราด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงที่หมวดหมู่ที่ 3 แล้วนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ defensive perk นะครับ ก็จะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มค่าพลังในการเล่นเกมรับให้กับนักเตะของเรานะครับ ในหมวดหมู่นี้เนี่ยจะไม่มีการเพิ่ม triad อะไรทั้งสิ้นให้กับนักเตะของเรานะครับ ก็คือจะเน้นเพิ่มค่าพลังการเล่นเกมรับให้อย่างเดียวนะ มาที่อย่างแรกเลยนะครับ มันจะเป็น perk ที่ชื่อว่า defensive closer ครับ มันจะเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะในการเล่นเกมรับให้กับนักเตะของเรานะครับในช่วง 15 นาทีสุดท้ายแล้วก็ในตอนต่อเวลาพิเศษนะครับ ในส่วนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มพวกพลังการเล่นเกมรับให้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ perk ถัดมานะครับชื่อว่า perk last defender ครับ ก็คือจะช่วยเพิ่มพลังการเล่นเกมรับให้กับนักเตะของเราทุกค่าพลังเลยนะ ในตอนที่นักเตะของเราเนี่ยยืนเป็นกองหลังตัวสุดท้ายแล้วนะ perk ก็จะ activate ขึ้นมาช่วยเพิ่มค่าพลังการเล่นเกมรับให้กับนักเตะของเรานะครับช่วยในการสกัดบอลในจังหวะอันตรายจังหวะแบบเราเป็นตัวสุดท้ายอะไรแบบนี้แล้วก็ perk ถัดมานะครับจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Lockdown ครับ perk นี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มทักษะการเล่นเกมรับให้กับนักเตะของเรานะครับในระยะเวลา 15 นาทีหลังจากที่ทีมเราสามารถทำประตูได้เนี่ยค่าพลัง defense ของนักเตะเราอะครับก็จะถูก boost ขึ้นมานะครับหลังจากที่ perk นี้ activate แล้วก็ perk ถัดมานะครับจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Cool Head ครับผมโดยที่ perk นี้เนี่ยนะครับจะช่วยเพิ่มทักษะการเล่นเกมรับให้กับนักเตะของเราเหมือนเดิมนะครับก็คือเพิ่มค่า defense ทั้งหมดเลยนะในระยะเวลา 15 นาทีหลังจากที่ทีมเราเสียประตูนะครับก็คือพอทีมเราเสียประตูปุ๊บ perk นี้ก็จะ activate ขึ้นมาให้เองเลยเนาะแล้วก็ perk ถัดมานะครับจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Ball Winner นะครับ perk นี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยเพิ่มความเร็วในการจ็อกกี้ให้กับนักเตะของเรานะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มทักษะการเข้าปะทะให้กับนักเตะของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ perk สุดท้ายในหมวดนี้นะครับจะเป็น perk ที่ชื่อว่า Physical Strength นะครับเป็น perk ที่ช่วยเพิ่มทักษะความแข็งแกร่งนะครับช่วยเพิ่มทักษะ ball control แล้วก็ jumping ให้กับนักเตะของเรานะครับโดยที่ perk นี้เนี่ยจะ activate ในตอนที่เราเล่นลูกกลางอากาศหรือว่าบังบอลอะไรพวกเนี้ยครับ perk นี้ก็จะ activate ถ้าเราใส่เอาไว้นะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นหมวดหมู่พิเศษอีกหนึ่งหมวดนะครับสำหรับคนที่เล่น Pro Club หรือ Career Mode อะไรแบบนี้ที่เล่นเป็นผู้รักษาประตูเนาะก็จะมี perk เฉพาะสำหรับผู้รักษาประตูขึ้นมานะครับเขาให้ชื่อว่า Goalkeeper Perks นะครับซึ่ง Goalkeeper Perks เนี่ยจะเข้ามาช่วยเพิ่มพลังให้กับนักเตะของเรานะครับในตอนที่เราเล่นเป็นผู้รักษาประตูนะแล้วเราเลือกใส่ perk ตามนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับชื่อว่า perk GK Clutch Save ครับก็คือ perk นี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มทักษะทั้งหมดของผู้รักษาประตูเลยนะครับในช่วง 15 นาทีสุดท้ายแล้วก็ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ perk ก็จะ activate ขึ้นมาให้เองถ้าเราใส่เอาไว้นะอย่างถัดมานะครับก็จะเป็น perk ที่ชื่อว่า GK Fast Rush ครับผม perk นี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเร็วให้กับผู้รักษาประตูของเรานะครับในตอนที่วิ่งออกมาตัดบอลอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ perk ก็จะ activate ให้อย่างถัดมานะครับจะเป็น perk ที่ชื่อว่า GK Quick Reflex ครับ perk นี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มทักษะปฏิกิริยาให้กับผู้รักษาประตูนะครับในจังหวะเซฟต่างๆนะครับจะช่วยให้แบบมีปฏิกิริยาที่ไวขึ้นนะครับผม perk ถัดมานะครับจะชื่อว่า perk GK 1 on 1นะครับ perk นี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มทักษะทั้งหมดของผู้รักษาประตูเลยนะครับเวลาที่เราดวลตัวต่อตัวกับกองหน้าครับ perk นี้ก็จะ activate แล้วก็จะช่วยเพิ่มทักษะทั้งหมดให้กับผู้รักษาประตูนะครับในระยะเวลา 5 วินาทีนะก็คือถ้าสมมติว่าเราต้องดวลตัวตัวกับกองหน้าปุ๊บเนี่ย perk นี้ก็จะ activate นะครับแต่จะมีเวลาให้เราแค่ 5 วินาทีนะครับในการดวลตัวต่อตัวในตอนที่พลังเราถูก boost ขึ้นมาแล้วนะครับอย่างถัดมานะครับจะเป็น perk ที่ชื่อว่า GK Far Reach ครับผม perk นี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้รักษาประตูของเรานะครับสามารถเซฟลูกยิงไกลได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจะเป็น perk ที่ชื่อว่า GK Set Piece Expert ครับผม perk นี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มทักษะทั้งหมดของผู้รักษาประตูเลยนะครับในจังหวะที่อีกฝ่ายเนี่ยกำลังเล่นลูกตั้งเตะใส่ทีมเรา perk นี้ก็จะ activate เป็นระยะเวลาประมาณ 5 วินาทีนะครับหลังจากที่อีกฝ่ายเริ่มเล่นลูกตั้งเตะเนี่ย perk ก็จะ activate ให้ค่าพลังทั้งหมดของผู้รักษาประตูของเราก็จะถูก boost นะครับเข้ามาช่วยในจังหวะแบบนี้เนาะโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็น perk ทั้งหมดที่จะเข้ามามีบทบาทในเกมภาคนี้นะครับสำหรับคนที่เล่น Pro Club หรือว่า Career Mode นะครับใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับผมถ้าในบางส่วนผมอธิบายไวไปอะไรอย่างเงี้ยผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับคือข้อมูลมันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมพยายามแปลมาให้ทุกคนฟังเข้าใจง่ายที่สุดและถ้าสมมติว่าใครสงสัยอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ